สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่วงหมอจีนอยากบอกค่ะ วันนี้อยู่กับหมอลูกเกดค่ะ แพทย์จีนปนัดดาชัยลุงชวกุลนะคะ ถ้าพูดถึงอาหารเยี่ยมผู้ป่วยนึกถึงอะไรกันบ้างคะ ท่านผู้ชมทางบ้านลองคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกหมอหน่อยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แต่วันนี้ค่ะหมอขอหยิบยกเจ้ารังนกนะคะ มาพูดคุยกันมาทำความรู้จักกันว่ามันมาจากที่ไหนและมีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ รังนกที่เป็นที่นิยมในไทยนะคะ ก็คือรังนกถ้ำหรือรังนกเกาะนั่นเองค่ะ เขาจะพูดกันว่ามันเป็นรังนกสีเหลืองทองค่ะ เพราะมีลักษณะแบบนี้ มีความสะอาดหนานะคะ แล้วก็ออกเป็นสีเหลืองๆทองๆด้วยนะคะ ประโยชน์ของมันมีอะไรบ้าง เจ้าตัวรังนกอะค่ะ มันมีกรด amino acid ค่ะ เป็นสารตั้งต้นของการสร้างโปรตีนนะคะ ซึ่งเจ้าตัวโปรตีนเนี่ย มันก็จะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย นอกจากนี้ก็ยังมีไกลโคโปรตีนที่เป็นเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการที่แบบสามารถไปเสริมพวกคอลลาเจนใต้ผิว เพิ่มความชุ่มชื้นใต้ผิวหนังให้เราได้ด้วยนะคะ วิธีการทานก็ไม่ยากค่ะ เราจะเอาไปนึ่งนะคะ เอาเจ้ารังนกตัวนี้แหละไปนึ่ง ผสมกับน้ำตาลกรวดค่ะ อร่อยแถมมีประโยชน์อีกด้วยนะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านก็อย่าลืมเอาไปลองทำกันดูนะคะ อยากให้หมอมาเล่าเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปมา เดี๋ยวหมอจะมาตอบคำถามให้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ